วันนี้เรามาอยู่กับน้ำพริกปลาร้าปรุงสุกแม่วัฒนานะครับ ที่อำเภอกระสังนะครับ จะมาแนะนำอุปกรณ์เครื่องเกษตรอัจฉริยะนะครับ ที่มาใช้ในการพัฒนากระบวนการผลิตนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวัฒนาเหล่าศิลาวัฒน์ซึ่งเป็นประธานกลุ่ม น้ำพริกปลาร้าปรุงสุกแม่วัฒนา ของบ้านระกาใต้หมู่สิบอำเภอกะสังจังหวัดบุรีรัมย์ ได้เข้าร่วมกิจกรรมการพัฒนาเทคโนโลยี เกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ โครงการยกระดับสินค้าเกษตรสู่เกษตรอุตสาหกรรม ภายใต้โครงการส่งเสริมเกษตรอุตสาหกรรมครบวงจร สนับสนุนโดย ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ หก กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ ในโครงการมีผู้เชี่ยวชาญได้เข้ามาให้องค์ความรู้ และให้คำปรึกษาแนะนำ วินิจฉัยกระบวนการผลิตวิเคราะห์สภาพปัญหา ร่วมกันออกแบบและวางแผนการนำเทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะ มาใช้แก้ปัญหาในกระบวนการผลิต เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการลดต้นทุน และทดสอบประสิทธิภาพของเทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะ ปัญหาของกลุ่มนะคะ ตอนที่เราทำกันอยู่ก็ ก็ใช้แรงงานประมาณสักสี่คนต่อการผลิตแต่ละครั้ง ต้องใช้เวลานานค่ะ และค่าแรงงานก็เราก็จ่ายคนละร้อยบาทต่อครั้งนะคะ พอเราได้เข้าร่วมโครงการอาจารย์ก็ได้วินิจฉัยและได้ออกแบบร่วมกับผู้เชี่ยวชาญในการแก้ปัญหาการผลิต ได้แก่เครื่องบดอาหารและเครื่องผสมอาหาร ระยะเวลาในการผลิตมันก็สั้นลง จากหนึ่งวันเต็มๆก็ย่นระยะเหลือแค่ประมาณครึ่งวัน ทีนี้มันก็ลดต้นทุนในการผลิตคือค่าแรง ลดไปสักครึ่งหนึ่งค่ะ นอกจากนั้นแล้วเราก็มีการเพิ่มติดสินค้าขึ้นมาใหม่อีกได้อีกสองสามตัวนะคะ เช่น เราทำข้าวคั่ว เราก็ทำพริกแกง เราหรือทำขนมสาลี่พวกนี้เราก็ทำได้ด้วยเครื่องตัวนี้นะคะ ที่โครงการให้มาค่ะ ดิฉันต้องขอขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่หก กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม ที่มีโครงการดีๆที่แก้ปัญหา ให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ